การเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งานให้ไปที่โปรแกรมบันทึกบุคลากร จากนั้นกดปุ่มบวกทางด้านขวามือเพื่อทำการเพิ่มข้อมูลผู้ใช้งาน กรอกรายละเอียดข้อมูลของผู้ใช้งาน ในส่วนข้อมูลที่ไม่ทราบให้ใส่เครื่องหมายลบ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก จากนั้นทำการตั้งค่ารหัสผ่านที่ใช้เข้าสู่ระบบ และกำหนดบทบาทการใช้งาน ให้ไปที่ปุ่มบันทึกบทบาท ในส่วนของรหัสผู้ใช้งานไม่ต้องแก้ไขข้อมูลใดๆ เนื่องจากเป็นค่าเริ่มต้นของระบบ และในส่วนของการล็อกอินเข้าใช้งาน เจ้าหน้าที่จะล็อกอินด้วยอีเมลที่ทำการตั้งค่าไปก่อนหน้านี้แล้ว จากนั้นให้กำหนดรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่านที่ใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ กำหนดวันที่เริ่มใช้งาน จากนั้นกดปุ่มบันทึก ในการเพิ่มบทบาทการใช้งานให้กดปุ่มบวกทางด้านขวามือ เลือกหน่วยงานที่รับผิดชอบและชื่อบทบาทที่ต้องการใช้งาน กำหนดวันที่เริ่มปฏิบัติงานและวันที่สิ้นสุด หากไม่ทราบให้ปล่อยเป็นค่าว่าง ในกรณีที่ต้องการเซตเป็นบทบาทเริ่มต้น สามารถเลือกหัวข้อใช้เป็นบทบาทเริ่มต้น จากนั้นทำการบันทึก ในกรณีที่ต้องการเพิ่มบทบาทอื่นเพิ่มเติม ให้กดปุ่มบันทึกและเพิ่มใหม่ ในกรณีที่ต้องการเพิ่มแค่บทบาทเดียว ให้กดปุ่มบันทึก ในกรณีที่ผู้ใช้งานเคยเข้าใช้งานระบบแล้ว และภายหลังต้องการยกเลิกใช้งานบทบาท แนะนำให้เข้ามากำหนดวันที่สิ้นสุด โดยจะมีผลการใช้งานได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่กำหนด แต่ถ้าต้องการให้มีผลในทันที แนะนำให้ใส่เป็นวันที่ย้อนหลังหนึ่งวัน จากนั้นกดปุ่มบันทึก สาเหตุที่ไม่แนะนำให้กดปุ่มลบข้อมูล เนื่องจากต้องการแสดงเป็นประวัติการเข้าใช้งานบทบาทต่างๆของผู้ใช้งานท่านนี้ ในกรณีที่ต้องการสร้างข้อมูลใบรับรองสำหรับผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์ลงนาม ให้กดปุ่มสร้าง Certificate จากนั้นกรอกรหัสผ่านตั้งต้น กำหนดวันที่สิ้นสุดการใช้งานโดยนับจากวันที่สร้าง สามารถเลือกได้ว่าจะมีอายุการใช้งานกี่ปี ต่อมาให้กรอกในส่วนของรายละเอียดผู้ขอออกใบรับรอง โดยกรอกอีเมลของผู้ใช้งาน ชื่อนามสกุลของผู้ใช้งาน ชื่อหน่วยงานที่สังกัด ชื่อย่อหน่วยงาน แขวง อำเภอ เขตของที่อยู่หน่วยงาน และจังหวัดของหน่วยงาน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสร้าง Certificate หากต้องการเพิ่มรูปลายเซ็นให้กดที่ตัวเลือกเพิ่มเปิดภาพลายเซ็น เลือกไฟล์รูปภาพลายเซ็น ในส่วนของรูปภาพลายเซ็นจะต้องมีขนาดตามที่แจ้งเตือนบนหน้าจอ จากนั้นกดปุ่มบันทึก หากต้องการแก้ไขรูปลายเซ็น สามารถเลือกเพิ่มเปิดภาพลายเซ็นเพื่อเข้าไปแก้ไขได้อีกครั้ง เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้แจ้งรหัสผ่านตั้งต้นที่ใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบกับผู้ใช้งาน และในส่วนของผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์ลงนาม ให้แจ้งรหัสผ่านใบรับรองตั้งต้นกับผู้ใช้งาน และให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนรหัสผ่านตั้งต้นในการลงนามที่หน้า User Profile ในกรณีที่ผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์ลงนาม ลืมรหัสผ่านใบรับรองที่ใช้ในการลงนาม ให้เจ้าหน้าที่เลือกหัวข้อ รีเซ็ตรหัสผ่านใบรับรอง ระบบจะแจ้งรหัสผ่าน หก หลัก แล้วให้เจ้าหน้าที่นำรหัสผ่าน หก หลักนี้แจ้งกับผู้ใช้งาน เพื่อให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใบรับรองอีกครั้งที่หน้า User Profile หากต้องการลบข้อมูลใบรับรองลงนาม และรูปภาพลายเซ็นของผู้ใช้งาน ให้เลือกหัวข้อ ล้างข้อมูลลายเซ็น ใบรับรอง และรหัสผ่าน ในกรณีที่ผู้ใช้งานลืมรหัสผ่านที่ใช้ในการเข้าสู่ระบบ ให้เลือกหัวข้อล้างค่ารหัสผ่าน จากนั้นระบบจะทำการลบข้อมูลรหัสผ่านชุดเดิมออก โดยในช่องรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่านจะแสดงเป็นค่าว่าง จากนั้นให้แจ้งผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าล็อกอินระบบ และทำการกรอกอีเมล และเลือก Change Password เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้ง โดยในช่องรหัสผ่านเก่าให้ใส่เป็นค่าว่าง และทำการกำหนดรหัสผ่านใหม่ ในกรณีที่ผู้ใช้งานไม่ได้ใช้ระบบแล้ว และต้องการระงับบัญชีการใช้งาน ให้เลือกหัวข้อ ไม่อนุญาตให้ใช้งาน และกำหนดวันที่สิ้นสุดการใช้งาน จากนั้นกดปุ่มบันทึก ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและระงับบัญชีการใช้งานทันที หลังจากที่ผู้ใช้งานออกจากระบบแล้วจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้อีก หากข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทำการเพิ่มใหม่และยังไม่เคยเข้าใช้งานระบบ สามารถกดปุ่มลบข้อมูลได้ดังนี้ เลือกชื่อบทบาทที่เคยเพิ่มไปแล้ว จากนั้นกดปุ่มลบทางด้านขวาของตาราง เมื่อกดปุ่มลบแล้วให้กดปุ่มยืนยัน เพื่อทำการลบข้อมูลบทบาททั้งหมดออกก่อน จากนั้นจึงกดปุ่มลบข้อมูล ระบบถึงจะทำการลบข้อมูลผู้ใช้งานและรหัสผ่านออกจากระบบ หากต้องการแก้ไขชื่อนามสกุลของผู้ใช้งาน หรืออีเมล ให้ทำการค้นข้อมูลที่โปรแกรมบันทึกบุคลากร จากนั้นระบุข้อมูลเดิม แล้วกดปุ่มค้นหา เมื่อค้นหาเจอแล้วให้คลิกที่รายการ แล้วทำการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้งาน เมื่อทำการแก้ไขแล้วให้กดปุ่มบันทึก ในกรณีที่มีข้อมูลผู้ใช้งานแล้ว และต้องการแก้ไขบทบาท แก้ไขรหัสใบรับรอง เปลี่ยนรูปลายเซ็น หรือระงับบัญชีการใช้งาน ให้มาที่โปรแกรมบันทึกข้อมูลผู้ใช้งานและบทบาทการทำงาน จากนั้นกรอกเงื่อนไขในการค้นหาข้อมูล เลือกได้ว่าต้องการค้นข้อมูลจาก User ที่ยังมีสถานะใช้งานอยู่ หรือสถานะยกเลิกใช้งานแล้ว หรือทั้งหมด จากนั้นกดปุ่มค้นหา เลือกชื่อผู้ใช้งาน จากนั้นทำการแก้ไขข้อมูลต่างๆ ตามหน้าจอของโปรแกรม